เลิกกันแล้วก็มีแฟนใหม่แล้ว
ก้อนก่อน ก้อนก้อนก้อน
เขาเลิกกันวันนี้แล้ว เขาไปกินกันตอนไหน เขาจำได้ว่า
คิวไลฟ์สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมนี่เพิ่งยังไม่ถึงครึ่งทางคุณผู้ชมครับ พาคุณผู้ชมมาดู ขั้นตอนนะครับผมในการดูดไขมันนะครับ เทียบให้เห็นข้างต่อข้างกันแบบนี้เลยนะครับ ผมว่าข้างที่ดูดกันออกไปแล้วนะครับ ผมคือข้างซ้ายฝั่งนี้นะครับ ผมนี่คือบริเวณสะโพกของคนไข้แล้วนี่ก็คือบริเวณไหล่เนาะคุณจะเห็นว่าเอวมันมีความ curve ความเว้าแบบนี้แล้วนะครับผมแต่ถ้าคุณดูนะครับผมเปรียบเทียบกับอีกข้างหนึ่งคุณผู้ชมครับนี่เลยจะเห็นว่าฝั่งนี้นะฮะมีไขมันส่วนเกินอยู่นะครับผมอ่าเดี๋ยวยังไงแล้วจะให้ดูนะครับสองข้างพร้อมกันแบบโอเวอร์วิวแบบนี้เลยนี่คุณผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยวจะซูมให้ดูข้างที่ทำแล้วและยังไม่ทำขอความคิดเห็นจากคุณผู้ชมหน่อยว่าเปลี่ยนแปลงแตกต่างกันอย่างไรคุณผู้ชมครับนี่เลยคุณผู้ชมครับจากนี่ครับ ข้างที่ทำแล้วนะครับผมส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองส่วนที่สามต่อกัน continue ราบเรียบแบบนี้เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นข้างนี้คุณผู้ชมครับนี่เลยฮะคุณจะเห็นได้ว่านะครับมีไขมันสะสมอยู่ในชั้นไขมันทั้งสามส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นส่วนสะบักนะครับผมด้านบนตรงนี้และนี่ก็คือบริเวณเอวนะครับผมอีกหนึ่งก้อนและนี่ก็คือบริเวณสะโพกอีกหนึ่งก้อนคุณจะเห็นว่ามันเป็นเอ่อถ้าเป็นเส้นก็จะเห็นว่าเป็นหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะครับผมแต่ข้างที่ดูดเรียบร้อยแล้วไม่มีหนึ่ง สอง สามมีแต่วืบเรียบแบบนี้เลยคุณผู้ชมครับนี่คือการดูดไขมันนะครับผมที่คิวคลินิกครับผมด้วยเทคนิคที่ใช้เครื่องนี้เลยคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพากลับมาชมตรงนี้ใหม่แต่จะให้ดูเครื่องนิดหนึ่งนะครับผมนี่เลยคุณผู้ชมครับ เป็นเครื่องสีฟ้าแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ Vaser Smooth นะครับผมนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาเป็นซีรีส์ล่าสุดนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมที่จะทำให้การดูดไขมันนั้นได้ผลลัพธ์ดีตั้งแต่ดูดเสร็จใหม่ๆเลยนะครับผมแบบนี้ตั้งแต่ดูดเสร็จเลยนะครับผมก็จะเห็นผลลัพธ์ที่ดีและชัดเจนแบบนี้สวัสดีครับสวัสดีคุณสีโสสสิโสมนะครับสวัสดีคุณวราพรสวัสดีคุณปุ้ยสวัสดีคุณ คุณรถนะครับสวัสดีคุณรสรินสวัสดีคุณโยด้วยสวัสดีคุณมินานะครับผมแล้วก็สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับผมแม้ว่าคุณจะมีปัญหายังไงไขมันสะสมที่จุดไหนนะครับผมเครื่อง Vaser Smooth นี้สามารถที่จะใช้คลื่นอัลตราซาวน์นะครับผมและสลายไขมันที่จับตัวกันอยู่เป็นก้อนแบบนี้ก้อนที่หนึ่งก้อนที่สองก้อนที่สามครับ อ่าสลายไขมันที่จับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ให้กลายเป็นของเหลวครับแล้วก็ดูดเข้าไปเก็บไว้ในถังพักนะครับผมและทำด้วยเทคนิคการให้ยาสลบที่จะทำให้คนไข้ไม่รู้สึกตัวขณะที่ทำการดูดไขมันนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากจะไม่รู้สึกตัวแล้วคุณหมอสามารถที่จะทำการดูดไขมันได้ตรงจุดนะครับผมได้ตรงตำแหน่งมากที่สุดเพื่อที่จะได้ผลลัพธ์ที่เหมาะสมถูกต้องตรงใจแบบนี้ข้างนี้ยังไม่ทำครับคุณผู้ชมข้างนี้ทำแล้วครับคุณผู้ชมเรียบเนียนแบบนี้เลยแล้วก็สังเกตไหมครับว่าหลังทำทันทีไม่มีรอยขึ้นส้มไม่เห็นความบวมช้ำและแอเรียตั้งแต่แผ่นหลังนี่แผ่นใหญ่มากนะครับผมแต่มีจุดในการที่จะเข้าไปทำหัตถการเพียงสามจุดเล็กๆเท่านั้นคุณผู้ชมครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายฝั่งแล้วก็เดี๋ยวคุยกับหน้าพี่ข้าวหลามไปก่อนนะครับผมคุยกับหน้าพี่ข้าวหลามไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวยังไงจะมีภาพ ก่อนทำให้ได้ดูด้วยอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่าจะมีภาพก่อนทำให้ดูด้วยอยู่ตรงนี้นะครับผมวันนี้คนไข้ดูดหลายจุดมากนะครับดูดแผ่นหลังนะครับผมเนี่ยแล้วก็จะมีดูดในส่วนของขาด้วยนะครับผมขาทั้งหมดเลยนะครับแผลเล็กมากนะครับผมอ่ะพิมพ์เข้ามาคุยกันขออนุญาตทักทายท่านที่คอมเมนต์เข้ามาสร้างโปรไฟล์เป็นแฟนตัวยงกันหน่อยสวัสดีสวัสดีคุณวราพรนะครับผมสวัสดีพี่วราพรสวัสดีพี่เขียวจากสุโขทัยมาทุกวันนะครับผมตีรถถึง ลาดพร้าวแล้วหนึ่งนะครับผมพี่วราพรเอสเลยว่าอย่างนั้นนะครับผมพี่โยพี่โยยิ้มน้อยนะครับผมสวัสดีค่ะนะฮะเออสวัสดีค่ะ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวสังเกตที่สายไปแล้วก็เดี๋ยวผมทักทายไปแล้วก็สังเกตที่สายไปนะครับว่าไขมันที่ออกมา
ค่ะ
คุณภาพดีแค่ไหนนะฮะเออสวัสดีพี่เมรีครับอ่ามาแล้วคุณเขียวมาแล้วแผลเล็กมากนะครับคุณมีนาบอกนะครับผมเลิศมากเลิศมากอ่ะแฟนตัวยงมาแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
welcome welcome คุณตะทิตารีนะครับผมแล้วก็สวัสดีคุณปุ๊ด้วยนะครับผมดีจ้าคุณปุ๊บอกว่าดีจ้าโอเค
ค่ะ จ้า ค่ะพี่ข้าวหลามคะตอนนี้คุณหมอกำลังทำอะไรอยู่ทำไมแบบมีไขมันไหลปุดๆออกมาตามสายแบบนี้เลย
เป็นการดูดไขมันครับผมที่ไขมันที่ออกมานี้อยู่ในจุดของสะบักหลังนะครับผมอ่านะฮะด้านบนนะครับผม
ค่ะ ค่ะ จ้า
ก็จะดูดออกมาด้วยเครื่อง Vaser Smooth ครับผมที่จะใช้คลื่นอัลตราซาวด์สลายออกมาเป็นของเหลวแล้วก็ดูดเข้าถังพักแบบนี้ดูดในชั้นไขมันที่เหมาะสมครับผมแล้วก็ดูดด้วยเทคนิคยาสลบที่คนไข้จะไม่รู้สึกตัวคุณไม่ต้องรู้สึกเจ็บเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใครที่อยากจะเติมไขมันหน้าเด็กก็สามารถที่จะใช้นะครับไขมันของตัวเองในจุดต่างๆแบบนี้เติมเข้าไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมทางบ้านจ๋า
อ่า สวัสดีคุณทันอ่า ธนนชัยนะครับอยากลดถุงใต้ตาต้องทำยังไงคะถุงใต้ตาสามารถที่จะเติมเต็มได้ด้วยฟิลเลอร์หรือว่าการ เติมไขมันตัวเองเข้าไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมอ่าแบบนี้เลยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วอ่ะ ใช่ค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านขาหากใครนะบอกว่าอันเนี้ยเป็นเทคนิคการดูดไขมันนะคะ เพื่อลดสัดส่วนแต่ใครนะคะ อยากเติมไขมันหน้าเด็กเราก็จะใช้เทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งที่เรียกว่าเทคนิค
ครับ
Cool Fat นั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับ
เพราะว่าไขมันแบบนี้เมื่อดูดลงไปแล้วไขมันตายแน่นอน เพราะว่าเราต้องมีการ melt ไขมันคุณพี่
ใช่แล้ว
อ่ะการ melt ไขมันของเราเนี่ยข้อดีตรงนี้เขาว่ามันจะดูดไขมันออกได้เยอะ
ใช่ครับ
แล้วยิ่งดูดด้วยเครื่อง Vaser เนี่ยดูดไขมันออกได้เยอะจริงๆ สัดส่วนเนี่ยลดหายไปเลยหลังดูดเสร็จทันทีนะคุณผู้ชมทางบ้าน
ใช่แล้วคุณผู้ชมครับขอบพระคุณพี่เขียวมากชอบฟังข้าวพูดนะครับครอบครัวตระกูลข้าว
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับคุณปูที่แท็กเพื่อนมานะครับผมอ่ะใครที่อยากมีเพื่อนเออใครที่มีเพื่อนสิใครที่มีอยากอยากมีเพื่อนนะเราว่าไม่มีใครคบ
อ่า ค่ะ มา มาหาในนี้
เออมาในนี้นะครับผมใครที่มีเพื่อนแล้วเขารู้สึกว่ามันมีไขมันส่วนเกินไม่ใช่เราจะบอกว่าเขาเป็นคนตัวใหญ่แต่เขาอาจจะเป็นคนตัวเล็กที่มีไขมันส่วนเกิน
มาหาในไลฟ์สด ค่ะ ค่ะ จ้า ค่ะ ใช่ บางคนนะน้ำหนักไม่ถึงห้าสิบด้วยซ้ำก็เข้ามาดูดไขมันนะคุณผู้ชมบางคนเนี่ยมีไขมันสะสมแต่ละสัดส่วนไม่เหมือนกันบางคนตัวเล็กคุณผู้ชมขาไขมันบริเวณหน้าท้องเยอะ
อืม ครับผม ครับผม ครับ
บางคนตัวเล็กไขมันบริเวณต้นขาเยอะหรือว่าบริเวณเหนียงอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถดูดได้หมดเลยคุณผู้ชม
ครับ ครับ ดูดได้หมดเลย
การดูดไขมันไม่ได้เหมาะสำหรับคนที่น้ำหนักเยอะเสมอไปเหมาะกับคนที่บอกว่ามีไขมันสะสมในร่างกายเยอะคุณผู้ชมขา
ครับผม
ไขมันสะสมเนี่ยมันจะจับตัวกันเป็นก้อนๆ
ครับผม
ออกกำลังออกกำลังกายก็ลดยากในส่วนนี้
ใช่ครับ
บางคนคนไข้บอกว่าโอ้โหจ้างฟิตเนสเสียเงินเป็นแสนก็ยังมีออกมาแล้วเจ็ดปีหกปีก็ไม่หายไปแต่การที่มาดูดไขมันที่คิวคลินิกหลับไปตื่นเดียวตื่นมาสัดส่วนลดเล็กลงทันทีเลยค่ะคุณผู้ชม
อืม อืม ใช่ครับ คุณผู้ชมครับหลับมาตื่นเดียวก็สวยเลยนะครับผมอยากจะแนะนำใครแท็กชื่อเพื่อนมาหน่อยคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้แท็กชื่อเพื่อนคนละหนึ่งคนหน่อยนะครับผมให้เขาเห็นไลฟ์สดนี้เนาะจะได้รู้
ค่ะ ค่ะ จ้า จ้า ค่ะ
solution นะครับได้รู้วิธีการที่จะแก้ไขปัญหาไขมันที่มันสะสมอยู่ในส่วนต่างๆนะครับผมคุณอริสาขอบพระคุณมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี คุณกันเองตั้งแต่ที่เก่าแล้วค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับผมยังไงตามมานะครับผมได้เลยนะครับคุณผู้ชมโอเคคุณผู้ชมครับดูดไขมันราคาเริ่มต้นไม่แพงทัก inbox ได้เลยนะครับผมสำหรับราคาดูดไขมันครับ
น่ารักมาก ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ
อ่านะครับผมแล้วก็การเติมไขมันหน้าเด็กสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของใต้ตาขมับหรือว่าจุดต่างๆเริ่ม่ต้น
ใช
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
เราเป็นเทคนิคเดียวที่ใหม่ล่าสุดเป็นเทคนิคที่ดีที่สุดเติมไขมันที่นี่คือปังที่สุดหรือว่าดูดไขมันก็เลิศที่สุดเพราะว่าตัวดูดไขมันของเราเนี่ยก็ดูดออกได้เยอะสัดส่วนเล็กลงทันทีแล้วที่สำคัญไม่ต้องพักฟื้นนาน
ใช่ครับผมอืม
อันนี้คือเลิศจริงๆไม่ต้องพักฟื้นนานบางคนเนี่ยไม่ต้องลางานด้วยซ้ำ
ครับผม
ดูดวันนี้พรุ่งนี้นะคะทำงานได้เลยนะ
ครับ
เนี่ยแหละค่ะข้อดีของเครื่อง Vaser หลีกเลี่ยงการโดนเส้นเลือดหลีกเลี่ยงการโดนเนื้อเยื่อรอบๆหรือว่าเส้นประสาทรอบๆเพราะฉะนั้นนะคะไม่บวมไม่ช้ำพักฟื้นเร็วค่ะ
ใช่ครับยังไงก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่อยากดูดไขมันต้องขอเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคอมเมนต์ไหนที่ไม่ได้ตอบหรือมันระบบมันไม่ขึ้นนะครับผมหรือว่าอาจจะต้องให้เจ้าหน้าที่นะครับดูเรื่องของราคาให้ก็ต้องขออภัยด้วยสวัสดีคุณแซมมี่ครับสวัสดีพี่ๆตระกูลข้าวขอบพระคุณมากเลยสวัสดีคุณพี่ดวงใจนะครับสวัสดีน้องๆข้าวๆทุกคนนะครับ
ค่ะ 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 อ่าสวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ทักทายกันมาแบบนี้ดีมากๆเลยครับใช่แล้วครับแล้วก็จะได้เช็คด้วยว่าแต่ละคนเนี่ยใครเป็นแฟนตัวยงแล้วหรือยังถ้าเป็นแฟนตัวยงแล้วจะมีรูปเพชรขึ้นที่บนชื่อแล้วก็จะเขียนว่าแฟนตัวยงคุณผู้ชมครับใครที่เป็นแฟนตัวยงนะฮะทำง่ายๆหนึ่งก็คือกดไลค์สองกดแชร์แล้วก็สามคอมเมนต์คุยกันแบบนี้นะครับผมในทุกๆไลฟ์นะครับผมในทุกๆโพสต์ในทุกๆรีวิวนะครับหลังจากนั้น
น่ารักที่สุด ค่ะ ใช่ ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Facebook จะสถาปนา
อ่าสถาปนาด้วยตัวเอง
นะครับจะทำการอวยยศนะครับผมให้ท่านนะครับผมได้เป็นแฟนตัวยงเองนะครับผมเป็นเจ้าเมืองทิพย์นะครับผม
ค่ะ ค่ะ เป็นเจ้าเมืองทิพย์ หรือว่าวิธีง่ายๆที่ไม่พลาดการไลฟ์สดของเราเวลาเราอัปเดตไลฟ์สดทันทีเนี่ยต้องติดดาวไว้ที่หน้าเพจคิวคลินิกเลยพอถ้าคุณผู้ชมทางบ้านติดดาวไว้ปุ๊บเวลาเราไลฟ์สดเนี่ยเด้งหน้าเฟซตัวเองเลย
ทำไงข้าว ครับผม ใช่ครับ
รีบกดเข้าดูเลยคุณผู้ชมทางบ้านค่ะนั่งทำงานไปก็สามารถดูไปได้นะดูเพลินๆเป็นข้อมูลเป็นการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมต่างๆได้ด้วย
ใช่ครับผมแบบนี้ดีทั้งได้ข้อมูลที่ดีด้วยดีโอ้ยหายใจไม่ออกดีทั้งได้ข้อมูลที่ดีด้วยนะครับผมแล้วก็ดีที่จะได้ของไปในทุกๆเดือนด้วยแจกรายเดือนแจกรายสามเดือนแล้วก็แจกตอนสิ้นปีนะครับอืม
จ้ะ ค่ะ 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 ใช่หรือว่าเข้ามาพูดเล่นพูดหัวกับเราได้นะบางวันเนี่ยเรานะคะออกจากห้องผ่าตัดเราก็นั่งพูดถึงเรื่องโปรโมชั่นและบางทีเรามีการแจกโปรโมชั่นในไลฟ์สดนั้นได้ด้วยนะหากใคร
ใช่ ครับ ครับ ใช่ครับ
ซี เอฟ ทันก็คือทันนะคะคุณผู้ชมคะสมมุติว่าคุณคุณดาด้าเนี่ย
ครับผม
ซี เอฟ มาเราก็บอกคุณดาด้าไปค่ะคุณเขียวสุโขทัยไปค่ะไปค่ะคว้างไปอย่างนี้เลยนะบอกเลยว่าโปรโมชั่นเนี้ยเราชอบแจกในไลฟ์สด
โอ้ โอเค พี่เขียวบอกว่าพี่ก็แชร์แต่ยังไม่ขึ้นอาจจะใช้เวลาครับอาจจะต้องใช้เวลาหนึ่งถึงสองสัปดาห์
พี่ หรือว่าพี่เขียวได้เปิดสาธารณะไหมเอ่ย
อืมมีมีหลายปัจจัยเปิดสาธารณะหรือไม่หรือว่าระยะเวลาด้วยนะครับผมอาจจะใช้ระยะเวลาในประมาณหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งถึงสองสัปดาห์หรือ
ค่ะ
มากกว่านั้นขึ้นอยู่กับความถี่ที่เราเข้ามาแล้วก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่แล้ว
อดใจรอนิดนึงครับไม่พลาดแน่นอนเดือนนี้ลุ้นให้ทุกคนเป็นแฟนตัวยงนะครับแล้วก็มาคุยกันใช่แล้ว
ค่ะ อีกไม่กี่วันเอง อีกไม่กี่วันก็สิ้นเดือนแล้วอีกไม่กี่วันของรางวัลสุดพรีเมียมของเราก็ปล่อยออกมาแล้วคุณผู้ชม
เราจะได้ลุ้นไปพร้อมๆกับเอ่อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ใช่หรือว่าใครอยากได้นะรีบแท็กเพื่อนให้เพื่อนเข้ามาช่วยร่วมด้วยแล้วก็เอาไปแบ่งกัน
อืม ครับผม
ตัดแบ่งกัน
พี่ดาด้าสอบถามราคาเข้ามาเป็นราคาของดูดไขมันใช่ไหมครับหรือว่าส่วนไหนนะครับผมพิมพ์หัตถการเข้ามาพิมพ์หัตถการที่สนใจเข้ามาได้เลยทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับผมเจ้าหน้าที่รอให้คำตอบอยู่แล้วนะครับอ่ะก่อนจากกันไปเดี๋ยวจะพาไปดูสวดทรงองค์เอวของลูกค้าท่านนี้ที่นอนอยู่บนเตียงนะครับผมก่อนเอ่อก่อนที่จะมาดูกันอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ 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 ใช่แล้ว ค่ะ จ้ะ ได้ ค่ะ อ่า
ว่าหลังทำทันทีทั้งหมดแล้วเนี่ยที่ทำไปเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
ค่ะ ใช่แล้วคุณผู้ชมจำภาพจำนี้ไว้เลยนะหลังมีสามชั้นไขมันเยอะเป็นปึ๊กปึ๊กปึ๊กนะหลังเสร็จทันทีบอกเลยว่าหลังเรียบเนียนคุณผู้ชมทางบ้านค่ะสามชั้นหายไปแล้วแน่นอนนะจ๊ะ
นะครับ อืม อืม ครับ แน่นอนครับขออนุญาตนี่เลยนะครับผม
ค่ะ
นี่ครับชั้นที่หนึ่งที่เราเห็นชั้นที่สองและชั้นที่สามนะครับผมทั้งสองข้างแล้วก็ยังมีที่ต้นขานะครับนี่คือขาด้านข้างนะครับผมหันคนละข้างแบบนี้เลยสี่สิบห้าองศาแบบนี้คุณผู้ชมครับรอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผมว่าหลังทำทันทีแล้วสาวท่านนี้จะออกมาสวยแค่ไหนรอชมนะครับผมคิดถึงการทำศัลยกรรมคิดถึงคิวคลินิกลาดพร้าวหกสิบเจ็ดโทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า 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 ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า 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 หรือที่ inbox ของเพจนี้ได้เลยครับ